อ่ะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสาธิตการใช้งาน speedtest โดยการใช้ CMD นะคือ DOS ใช้ DOS command นะ อ่ะเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะ อ่าเปิด DOS ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า speedtest แล้วมันก็จะ test speed ให้นะ โอเค ทีนี้มาดูขั้นตอนนะครับ มาดูขั้นตอนการ ติดตั้งตัว speedtest ที่ใช้ CMD นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเข้าไปที่หน้าตัวนี้เว็บ speedtest dot net slash app slash cli นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะ สมมุติผมจะใช้บน Windows ผมก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เนี่ยดาวน์โหลดตัวนี้ พอดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ก็จะเห็นโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมก็ต้องก๊อปตัวนี้นะครับก๊อปตัวนี้ ไปวางไว้ที่ Drive C แล้วก็ Windows นะครับ ไปวางที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ paste นะ ของเดิมผมมีอยู่แล้วมันเลยมันเลยขึ้น ผม Copy ทับไปเลยนะครับ อ่าเมื่อ ทับเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ CMD ให้ run CMD นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า speedtest ครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะ test speed โดยการใช้ CMD นะครับ คือ command บน DOS บนตัว Windows ได้แล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ คือการใช้ speedtest บน CMD CMD บน Windows นะครับ